เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อู้ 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 โอ้โคตร cinematic โอเคตายหนึ่ง ตายสอง ว้าว วู้ โอ้ยอย่าเบียดกันสิโอ้ยโอ้ย โอ้เย่ ไม่ได้เล่นตั้งนานคิดถึงจังเลย ว้าวระวัง อ่าแกคิดจะทำอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยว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  โอ้ยเบียดอย่ามาเบียดสิ โอเคอู้ กว่าจะได้ โอเคขอแย่งคิวหน่อยนะ เฮ้ยเพื่อน ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้วอ้าวชิบหายไม่ทัน มาโอเค บังอาจ โอเค โอ้ยอย่าเบียดกันสิโอ้ยโอ้ย โอ้เยอะนะเนี่ยเครื่องบิน หลายลำเลย จะหนีไปไหน แกหนีออกนอกเขตอีกแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ <laughs> อืมโอเค ตายซะ โอ้ อืมเปิดด้วยอะไรงี้เลยเหรอโอ้ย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  โอเคตายหนึ่ง ตายสอง ว้าว เบียร์มอดช่วยด้วยเบียร์มอดผมโดนด้านหลัง ผมโดนด้านหลังเบียร์มอดโอ้โอ้โอ้ เบื่อด้านหลังเบียร์มอดใครก็ได้ช่วยด้วยหน่อย เบียร์มอดเบียร์มอดเหียวเบียร์มอดเหียว เอ้า มันชนบีให้หมดไอ้ควายเอ้ย อืมตาย เฮล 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 อ่ะมันไม่ตายโอเคตายแล้ว แกคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ตายบอกแล้วว่าแกหนีไม่พ้น
Return to the combat area.
ตาย เอาแกจะทำอะไรได้ฮะอย่างแกจะทำอะไรได้ หนีเหรอได้แค่หนีใช่ไหมโอ้โหมันบินวนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงเหรอช่างแม่งปล่อยไว้แล้วกันผมจะกลับขึ้นด้านบนเดี๋ยวมันหมดเวลา อู้ไม่ทัน สวย ตาย ตายซะ โอเค แล้วก็ลำนี้ ลำใหญ่ซะด้วย โอเค ลำนี้ล่ะ สวยวู้ ห้ามหนี เอ๊ะ Good job man good job Bomber ว่าไง bomber ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เยี่ยมมาก อย่าทำร้ายบีเฮมอส อย่าทำร้ายรุ่นพี่ผม เมื่อกี้แกทำอะไรอะฮะ แกทำอะไร ปีกพัง ตาย สวย ตายซะ ตาย อืมเต็มคอมโบเต็มกราฟ <laughs> อู้ปีกพัง มันสู้มันสู้ ดื้อจังวะ ตายตายสิ ไม่ไม่ตายวะโอ้ หนีไม่ทันแล้ว อู้ <laughs> อู้หลายโอ้โหเครื่องบินหลายลำเลยนะเนี่ย อู้เราอยู่ในดงเราต้องให้พี่พี่ชายช่วย พี่บีเฮมอดช่วยยิงให้หน่อยครับด้านหลังผม มันมันมาสองลำครับ เอ้าเอ้าเชิด ว้า เออมี bomber ลำหนึ่ง สวยแตกไปลำหนึ่ง เต็มคอมโบ โอเค วู้ ยังไม่ตายอีกเหรอ ตาย ตายหนึ่ง เหลืออีกลำหนึ่ง เอ้ย ตายโอเคหนีก่อนหนีก่อน ตาย อืมด้านหลังผมด้านหลังด้านหลังช่วยด้วย ด้านหลังช่วยด้วย อืมตาย อู้ไม่เบียร์หมดโดนทำละโดนทำร้ายโหดร้ายเลือดเย็นมาก สวย โอ้ในเมฆ ตาย อู้ด้านด้านบนด้านบนเย่ ตาย <laughs> จะหนีไปไหน อย่าทำเพื่อนผม อย่าทำเพื่อนผม พอจะละ ตาย ปีกปีกไหมปีกไหม แล้วก็ตาย วู้ ตาย ร้องไป ตาย ตาย ตายโอเคหนี ตายแน่มึงอะ ไม่รอดแล้ว ตายแน่ ตายแน่ ตาย เออ ด้านหลังมีคน โอเค ทำไร ไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่ให้ไม่อนุญาตเว้ย โอเค แล้วก็คันม่วงโอ้ skin สวยดีนะเนี่ยเฮ้ยนาย skin สวยดีนะ ตายตายตายอู้อย่ามาเบียดสิโอ้ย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 แม่งเอ้ย ตาย ตายแน่มึงอะ อืม เฮ้ยทำอะไรอะ อู้ <laughs> มา เมื่อกี้แกทำอะไรแกบอกมา อืมแม่ง วู้ ตายแน่ ตายแน่ อู้
Hey, Mommy, I'm a baby waby. I want Mommy Wommy to give me white sauce from her juggy wuggies. Mmm, yummy. I want Milky Wilkies from Mommy's booby woobies. I'm so silly willy. I took a poopy in the bed. Mommy, please help me clean it up.